แอนตาซินลง
โอ้ยมึงแอนตาซินประจำจะได้มึงกี่เคยเลย
เอา
อืม
นี่แหละสามันจุกขึ้นมาละก็
มันจุบมันหยามได้บัด
จุกขึ้นมาก็สีแล้วว่าเฮ้ย
บุซียังซีแต่แอนตาซินแอนตา
อืม
แอนตาซินโอ้ยเบิด
ซิน
มันคือแอนตาซิน
นับแพงบ่คู่นะ
ไปทางไหนกระผกแล้วบะนี่
มันแรกมันติดได้บัด
ผูกมันแล้วเฮ้ย
อืม
อืม
<laughs>
มันติดจำยาเสพติดได้บัด
หวาย
เอา
จุกหน่อยหนึ่งกับหัวยามาเป็นน้องคนนั้น
อืม เออมันจะมา
ติด ติดเกตติดอันจุกมาบ่ได้กับซีสองเม็ดจุกมาบ่ได้กับซีสองเม็ด
อ่ะคือว่าสีผัดเศร้าได้เฮ้ย
อ๋ออย่างแล้ว
อ้าวมันเคย
ทุเราดงไง
ก็คือเขาหิวแล้วก็
เออ
<gasps> ไปแล้วก็
ถ้ามันเกิดอะไรกัน
เช้าเขาก็มีแห้งปึ้งปัง
เจ้า เออ มึงอย่าว่าแต่เขาแล้วเนาะก็มันกับแบบมึงติดแล้ว
สบายดีพี่น้องก็มึงกินมันก็มึงก็ว่ายไป
แม่นบ่เลยวัน
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยยิงก็แขมเลย <laughs> เรียบเอาเฮ้ยเอาทางขางมันก็บอกจะบ่ไอ้น่ะ
อ่ะก็อักเออก็อัก
อื ม ไอ้จักลงออกจากเล็บหน่อยเดียวนี่
ชี้เชิงสามชี
อืม่ <laughs> อีนางมึงก็ว่าแขมงอกช่องเล็บแท้สี
สี่
สบายดีเด้อท่านผู้ชมเอ้าเช่จะแตะละบัดนี้อ้าวเพิ่นจะนอนนอกมุ้ง
ไปหากินเหล้าน้ำเขาแล้วเนาะ
เช็ดเจ้าตกครัวแล้วมื้อแรงฮะฮะน่ะน่ะน่ะเซ่แล้วฮะน่ะน่ะ
ตกเหล้าน้ำเขา
ผู้อีตัวตัวน่ะแดงตาดำตัวงงตัว
เท่าไรนี่นะ
อีนี่มึง อีนี่มึงไปช่วยได้อีนี่
น่ะแดงตาดำมาพี่น้องเอ้ยสะพอจะมา
เกาะละ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
กูเบิ่งแต่ท่าขับรถมาน้ำทาง
<laughs> ห้องแม่นนั่นแหละ
โอ้ยแค่บอกพ่อกูจะไปซื้อให้อีก
<laughs> สัมพอ อย่างชิเชเช
ใช้ชูกระตุกนะ
ซุ่มแซวพี่น้องเอ้ยเด้เด้ตกน้อยพุ่นพุ่นเออเฮ้อตกน้อยนั่นในอนางุ่มอยู่นั่นซึ่งมือกูนั่น
จมยันเอามายันเอามาสมาบา
ซุ่มแซวพี่น้องพอดีเจต่วนเมื่อ
มาดำดำมา
เจต่วนเมื่อไหร่เมื่อไหร่งัวมาเป็นฝูงพี่น้องเรามาเห็นเขาอันลบงัวอยู่เขาเลยเอิ้น
เอาไปเหรอคือบ่ใต้เฮ้ย
ตายเท่าไรเฮ้ยนะเฮ้ย
ต้องร้อยห้าสิบ
อ้าแก่ง
โอ้ยหัวโนะโอ้ย
หน่อยเลยอะไรเบิ่งแต่ซี่โครงมันซัมโปมือนี่
กูพี่เฮ้ยกูเปียกอ่ะ
อืมอู้อู้
เอาเคียงมาแล้วแม่สิช่วย
เคียงหน่อยอยู่ตั้งอยู่ใส่เคียงหน่อยนะ
นั่นได้ตัวเคียงหน่อยนะ
ใช่ ตั้งอยู่ใช่
นั่นนะนะนั่นตั้งในโคกนะเนื้อบ่แมนมากินแรงซุ่มแซวกันคือเก่าพี่น้องเลยในหมักโม่นั่นกำลังแส่พี่น้อง
กูจะประเดกนะเด้อ
ดีนี่
เออก็จะเป็นเอง
กำลังเพาะในแตงโม
เอาปลามันหันมันลอยอย่างยังวะ
โอ้ยปลาตาบอดถึงแฮบักไข่เฮ้ยเอามันเบิดนะตัวนี้มันเบิดแน่
เฮ้ยเอามาดูน้ำนะขวดนะเท็ดจำน้ำนะขวดมากูจะล้างเอาเพียง
แห่งหนาวแห่งใช่บ่นี่
งัว
เริ่ม
หนาว
น้อย
หนาวพี่น้อง
หรือไม่ได้คือหมูนี่เด้อ
แล้วเนาะแล้วแหลดๆงัวน้อยน้อยแห้งอะไร
งัวน้อยแล้วเลยนี่
เอาไปล้างแล้วพัก
<coughs> กูล้างแล้วผู้อันนี้พักกูได้อันนี้นะอีต่วนเอามา อยู่เสร็จตู้เย็นไว้
พักชมพระ บอก
อืมจนล้างเอาได้น้อยอีลีรอเพียมันนะ
เพียงมันเนาะ
อ่าเอาปลากระตุกไทยปลากระตุกมัน นี่เขาบ่แม่
เห็นน้ำประเดะก่อน
หีดเด้นะ
คุณได้อืม
อันนั้นนะเคียงนั่นนะนะโคกนะมาอันนะ
อุ้ยหนาว
<coughs> กินซุ่มแซวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นหน่อไม้หลายอันเฮ้ยดำ
อีลอยมันเข่าห้องนะร้อยอันหยวดน้องเขาไปเล่นนะตีลูก
หน่อไม้ไหลก็เห็นหน่อไม้อันบงก็เห็นเฮ้ย
อืม
กูฮดมื้อนี้ฮดต้นไม้ต้นคำพี่น้องเอ้ยจนว่าเมื่อย
อืม
มึงมากินข้าวบ่
เปลี่ยนกันฮดทั้งพอที่แทงฮดทั้งใต้ฮดทั้งเหนือเพราะว่าเริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นแกง
เอฟ ซี เม่นมาว่าสาวซุยกระปูเจซ้ายกระแดกกระปูไผสิมาซื้อซุมเจ้าว่าซั่นอุ้ยว่าแต่ให้เป็นเป็นหมากพี่น้องเอ้ยรถสิบล้อค่ะพร้อมสิมาถอย
โอ้ย เอฟ ซี เลยซื้อให้กินเนาะ
เออเจดำเว้าถือสนะตัวนี้
กับ เอฟ ซีซื้อ
แม่บอกเขา
เออ
ให้
คือกัน
เอฟ ซี แล้วซื้อให้กินเจดำว่ะ
กับเอฟซีซื้อให้เจ้ต่วนกินแหน่จะได้แขกเจ้ต่วนออกบ่ได้สิกินหมู
<laughs> แขเจตวนออกเมื่อกินบ่ได้นะเฮ้ย <coughs> อืม ว่าแต่มันเป็นหมากงามพี่น้องรถสิบล้อเพิ่นพร้อมจะมาตู้เอาเนาะมันบ่ได้อึด หรือว่าให้เจตวนไปเลาะขายพี่น้องเอ้ย
หมอบ่เฮ้ย ให้หมอบ่เฮ้ย
เจตวนพร้อมสิไปเลาะขาย
บ่
ว่าแต่มันเป็นหมากให้หานะพี่น้องเอ้ย
เอารถสิบล้อผมมาแก่นะ
อืม
เราแต่มันเป็นหมาคนแล้วจะโอ๊ย
ว่าแต่มันเป็นหมาก
ดาด
เอาหกล้อกับพ่อมั้ง
เฮานะเฮากินแล้วพี่น้อง
เอาไว้จะไข่มันเด้อ
เฮาทอดอัวใส่เขา
อ้วนยังไง
เอาไว้จะไข่เด้อ
เขาใส่ข้าวหั่นเด้ เฮาบ่ได้กิน
อ้วนเขากินขอหน่อยๆเขากินกับผักกะหล่ำในกรุงเทพนะ
อืมมันบ่ได้สมอันนี้อันนั้นมันสมๆคนละแบบ ว่าเฮาบ่ได้กินงัวนำเขาเจ้าพี่น้อง
มันจะไข่มาใส่ดาดมันเด้อ
เอาแหละเขายิ่งเขาไล่ไปกระดกกระโดดบ่
เราแซ่บนำกันท่านผู้ชม
น้องที่นู่นเด้อนะชู
เอ้ยพอหวานพายประกาศบังกูฮดต้นใหม่นี่อ่ะเด้องัวควายปลายเขาผูกตะแม่ลูกบ่ผูกอ่าเตะผลเขาเขาแล้ว
ไปหาเตะผ่อนเขาผ่อนน้ำเขา ไปเกี่ยวเขาเมื่อวานก็เว่าอยู่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัวพาไปหาเตะผ่อนเขาเลยนะ เบิร์นน่ะโอ
รอแซ่บ้นำกัน
ยงัวเฮาตัวสมานี่
หาใส่เสื้อแขนยาวลูกมันหนาว
ยาวเย็นมาเลยดินะชูนี่
สีเขียวกูหมัดอยู่เล่าห้องน้ำพูดกูสักแล้วแหละ
เวลาปลาให้มันปลามันไม่มันติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ย
คือถึงคนเขาเมียเงินนะ
อืม มึงอย่านั้นมันบ่เข้าพี่พี่ตัวไหนอีดำพี่โอ้ยกูบ่เคยใส่มีดตัวนั้นนะ นั่นโคกนะออกมาขีด
ว่าอันนี้หอมน่ะ
อืมหอมเปาะได้เป็นธง มันเป็นธงหรอกตัวเขียวๆงามๆนะ
อืมฉันหอมปอนี่คืออยู่
เออ
บ่
มื้อน่ะกูทันธงเดียว
เราพันในคู่แล้วค่ะก็เลยค่ะ คุณชู
ดาดแน่ลาบดิบน้ำแล้วก็ซุกน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะรอแซ่บนำกันพี่น้อง เนื้อสองร้อยห้าสิบเฮ้ยไพ่สิจ่ายนะเฮ้ย
พูดเลยจ้ะ
ไพ่ไปเอากับผู้นั้นจ่าย สองร้อยห้าสิบหารสาม
ให้เตี้ยงจ่ายน้ำก็ได้เตี้ยงจ่ายบ่ละเตี้ยงจ่าย เก้าบาท
หนูเฮ้ย
คันอย่างงั้นเราบ่ต้องจ่ายดีกว่าเนาะเฮ้ย
จะว่าเละ หนูเฮ้ยจะว่าเละพวกเลย
อ่ะว่าที่ซื้อเลขมื้อนี้ก็
ไอ้วันเลขเอายังเบิ่งมันแน่
ว่าที่ซื้อเลขมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อ
มันเสียดายจะเจาะอีกก็เป็นมันออก
จับมือมาจะพูดก็โลด พ่อใหญ่โพนะ
นี่ลอยเอาเลยนะเฮ้ย
โอ้ยจำมันจะโซ่อาชีพมันจะได้ได้
โอ้ยเห็นว่ากันสองร้อยห้าสิบซื้อน้ำบักดำมันก็ไล่กว่านี้
เห็นว่า อืมแต่ควม
นั่นแหละ คือว่าพูดว่าง่ายเอ้ย
เจ้าไปเรียกใช้พูดใต้ทางเรา
เมื่อเมื่อเราไปด่าเราอยู่เที่ยงหน้าเราเด้อ
อืม
โอ้ยมาสูบยาใกล้แล้วนะมึงก็ได้
จากเมาปานนั้นบ่ได้เนี่ย
บ
โอ้จับโทรศัพท์มาเจ้า
สง่สัย
ไปไป
โอ้ย
อ่า
สู้บ่มีเวียกบ่สู้เดียวนี่บ่
เอฟ ซี ถามว่าผัวเจ้ต่วนกับเจ้ต่วนอายุจักปีสี่สิบกว่าพี่น้อง
ภารกิจนะไปจ่าย
เมีย
คุณนะเป็นยังไง
ดอก
เมียลือละปีสองปีนี่ละมึงสี่สิบห้าบ่เฮ้ย
สี่สิบห้า
ไอ้วันสี่สิบสี่ สี่สิบสามบ่
เยอะมันคือบ่มีสัญญาณบ่
สี่สิบสาม
ญาติยังเงินสนั้น
ว่าเยอะมันคือบ่มีสัญญาณ
โอ้ยหนาวพี่น้อง
ห้าคู่คือเข้าเบิด
พักคือบ่ใส่
แบ่งขวดเด้อ
อื
เอามาให้
ม
เป็นนัว
สุเออแบ่งครัวให้มาสิอยากกิน
จิ้มก่อนจังใส่หอมก็ได้
ใส่ผัก ใส่ผัก
เก็บใส่ถุงยางได้ถึง
ปาดเลยนะแม่ผัก <coughs> กูเอาหอมเปรย์มาใส่น้ำมันจังหอม
เอา
แคบลงมา
ปลากระปุกไปงัว
อย่างโต๊ะกลาง อันแหละหมอนี่
ลอยเอ้ยเก็บผักกระปุกมาเลยลูก
ไปซื้อมันบัตรให้พ่อมันบัตรเบิด อันนั้นกำลังดาด
รัดคอมัน
ใส่อีบกอกนะ
ใส่แล้วสามหน่วย
เออโอเคบ่ให้
เออ
อืม
ก็สมควรอยู่ดอกสองร้อยห้า
อืมบ่ต้องใส่หลายน้ำนะ ก้อยแล้วแจ่เพียนะ
นี่ก็จะหมดแล้วดำหมดที่
คือมีลายมือนี่
เพื่อสิได้กินกัน
เว้าลายเด้อเมาหรือเว้าลาย
ลิ้นพัน
ร้อยว่าท่านได้เปิด
สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ให้บักพริกลงมาเลยจู
ใช้เอามาแล้ว
ไอ้วันน่ะเมาเลยคุ้มมาโง่กับเบียคุดละพี่น้องเอ้ย
พาอย่าคุดกับคุดเด้อค่ะอ้าว
อันยังอีกแล้วไปนั่งลูกไปนั่ง
มามา
ลุงย่าปะลุง
ใช่เลย
สบายดีว่าไปปะลุง
บักพริกลงมาเลยขนาดนั้น
บ่เมาอย่าบอกพี่ว่าจะมาคนข่อย
บ่ได้เมาเว้าซื่อๆ
เอาไปติบข่าวเอายับข่าวเฮ้ย
มาใส่กระตะได้หน่อย
อยู่นิดหนึ่งของเขา
อ่ะอ่ะ
โอ้ยจานบิน
จานบิน
หวยบินหันติ
ถ้วยบิน
ระวังเด้อไปเตะใจมังโม่ล้มแล้วบ่ได้เฮ็ดแล้ว
นายโมในกระซามน่ะเหี่ยเบิดเรียบร้อยตกกลาง
ไปนั่งไหมล่ะ จะเอาบ่วงไปสดดาดนี่ไม่ดาดแล้ว
เออ
ในกระซามงม หึ
อืม
แม่นหยัง
ยังบ่
นี่เห็นอะไร
กูนะมึงด่า
หึ มาเห็นอะไร มันสิมาดึงกูไปใส่บัด หึ
หมอตัวไหนยังใครกลัว
ก็บ่เช้าเลย
โอ้ยช่างเด้กัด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  หึนเด้หึนเด้ลูกหมอนี่
ถ้าจะปวดได้เผ็ดว่าเดือนนี้นะ
หาไม่เห็นอะไร
โมงสิบโมงเหรอ
หวย
เดี๋ยวเห็นบ่ทันนะ
บ่
น้อยลงมาข้าวเดียวเนาะ
อ้าวอ้าว
เจ้าไปกันสิบเอ็ดโมง
ชุบเลย
แซ่บอยู่บ่
ชุบ
โอ้ยดาดมันสิเฮิงอีหยังเกาะ ไผ่บักแห้ง
เอาไปให้พอเอา
สิบโมง
ๆดาดเฮิงแล้วมันหยาบได้ตวน
มันสิบาทมือได้นี่นะ
หมู่เฮามาขุดมาคุมก่อน
อย่าไปแอะนี่
เออ
อย่าไปลูก
เอ้า
คุมถึงเก้าโมง
บ่หอยน่ะแม่นหน่วยหน่วยเดียวซั่นบ่
อืมขอกินแล้ว
ข้อยกินหน่วยหนึง
เอาหาว่าบอกกินหาว่ามีนอกินแหละ
เดี๋ยวแล้วยังยุบอยู่
ข้อยกินหน่วยหนึงหอยน่ะมีจักหน่วย
เอาไว้ลูก
มึงเห็นแต่กูคัก
ไปเลย
ห่าเอ้ย
ซีมแล้วบ่
เอาไว้อันนั้นเอาไว้ตักดาลูกเอามาให้เฮาที่หมอนี่โจงนะ
สงสารคัก
จองน้ำเหมือนมึงเด้
จองสองอันสามอัน
เออ โอ้ย
ดิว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 
เปิดกระถางหน้านาน่ะ
น่าจะคือหลับหลายเธอ
ลาบเบิดทีเดียวแล้วมันบ่เบิดมือ
คักเรื่อง
ตาลายละบาดในลายในซ้ายคนหน่วยตาพอหาบโอ้
ห้อยเรือ ห้อยเรือกินก็มันคักเลย
หมดแล้ว
หอยเหลือกินกระเจียวพี่
เออคมจะคม
เข้ากันอีกแหละ
ไว้เดือยใช้คมน่ะเด้มันบริคมจักดิ
สบายดี พี่น้องกินข้าวแรงน้ำกัน
เอาแล้วเอามามา
อะไรยกมานะแม่ข้าวกูน่ะ
จะได้กินร่วมญาติกันอยู่ประมาณ
ไม่เอาเอา
สามเดือนพี่น้อง
ใช่แหละ
ไป
เบิ่งซีมันก่อน
อืม นี่ถั่วไอ้นี่ก็เอาข้างๆมันอืม
ยังอ่ะ
ดาดเฮ้ยให้อีหละ อืม
บ่ได้ว่าแต่ละเบิดทุกคนเนาะ
อืมก็ให้อีหละกิน
เจ้าบ่กินบ่
อย่าไปอีกนะติ๊กเสด็จบ่กิน
เป็นบ้าบ่จะให้ข้อยกินกับหยัง
อืม
เอ้า
น่ะปิ้งขี้กันนี่น่ะ
หอเรือเด้อ
บ่เลว
โอ้ยนั่งกินพอแห้ง
กินบ่แล้วหอยเดือน่ะถ้ากินดีดอกน่ะกินอยู่
ปิ้งกบนี่เนาะ
ข้อยกินแล้ว
เอาหาตัวกินจะใส่ลูก
หางมันบ่ใส่
มึงเฮ็ดหยังต่วน
หัวละ
เออ
มาเด้อ
เห็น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 
มากินแล้วกูสิเบิ่งดอก
เสือ
อยากบ่ได้คิดว่ามันสิเบิด
ให้กินมันเบิดซะสุ
เบิดไป
เบิดมาแล้วเนาะ
เห็นเสือ
มึงไปนั่งอยู่ไปหามไป ผู้ไปนั่งอยู่ข้างพองผู้ไว้
อีหยังก็เดือน มาเลย
ห้องห้องแวะกินข้าวนะแม่
อ้ายน่ะเมื่อกินอยู่บ้านลาบซี้นคือกัน
แล้วมันห้องลูก
แม่จกข้าวให้ลุงโทรนำเอาจกข้าวมานำเลยไปกินลาบซี้นอยู่บ้านว่าซั่น
ไผ
ไปปั่นข้าว
ไปเอาเทศมาเนี่ย
ฮะ
อ้าวปะเฒ่าตั้งหั้นเด้
โมโมอย่างฮะ
เออ บ่ลุงจ้อยก็เอาอยู่
ตะกี้สิปั้นกับโมปั้นโม
มาแก่ส่งแก่เสือพะโทนำอันลุงนั่นก็ได้
เออจะว่ากินน้ำพัดจะว่ากินน้ำมัน
โดยโดย
เฮาก็ย่านมันบ่อิ่มจงไว้แหน่เด้อ
จะว่ากินน้ำลุงจ่อยจ้ะ
กินหลายคนย่านบ่อิ่มเห็นบ่เมื่อคืนเนี่ยบ่อยากบัดดึกมาแล้วขึ้นมากินเกือบเบิด
ลุงจอยใส่
จุ่มจีนน่ะ มันขึ้นมากินเกือบเบิดถ้วย
ไปยังมาลุงจ่อยไปหาที่ จ่อยปั่นผัก
<coughs> เสเสเบิ่ง
จ่อยจุกจิกเท่านั้น
ไปป้าน้องจ้อยเดี๋ยวนี้สุดท้ายนะ
จ่อยจุกจิกเท่านั้น
อืม
เข้าไปตะกี้นี่สองล้าน
เราเอาอยู่
โดย
อีกห้าหกมื้อนั่นเบิด เบิดก็บ่ยังยังบ่คักปานจั่งแหละ
มามาลูก
เรียกบ่มีบ่ เรียกน้อยเดียว
<coughs>
เตี้ยเตี้ยเทบีใช่ไหม
เพียพอกระเทือน
มึงไม่เอื้อลูก
ว่าไปเฮ้ย
ฮะเดียวหนึ่ง
มานั่งมานั่ง
ตื่นหนักเลย
ค่อยเป็นคนแบ่ง
โอ้ยจะได้ดอกบวงหนึ่งวันเลย
ต้องใช้แบ่งกระทงให้เขาอยู่เดียวนี้
จะแบ่งที่เขาเขา
ตาลายเหรอ
แล้ว
ตาลายลิ้นพัน
เรียกกูก็ยัง
ถ้าคนบ่แบ่งมันเมื่อจีนบ่ได้แล้วได้นี่นะ
ต้องใช้มีแต่จับแต่พูดเขาอยู่เดียวนี่
กูว่า
จวนมึงอย่าให้เราขับรถแล้วเขาจะมึงตกครัวแขวบ่มีจักเหล่ม
เอาเมื่อนำมาน้องจีนนี่ถ้าแม่ไม่นำไม่นำเดี๋ยวโอ้ยจีนละจีนกันหลายแม่ลี
ต่วนคือบ่เมื่อเอาสินี่ต่วน
ลงยังไงประมาณน่ะ
เอาไปไปผู้ประข่าวทางบ้านผม
ลุงน้ำมาแน่นะ
ท่านจะจ่ายเขาอยู่
ชู
ปิดไปปิดไป
อืม
ขั้วในลอย
อืมพี่น้องเอ้ย
เร็วเร็วปิดเร็ว
ลาบมาพี่อะคมๆพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว
แล้วก็เอิ้นว่าต้มแซ่บซะเนาะดาดอะไรพี่น้องล้วน
บ่ได้มีน้ำน้ำหน่อยเดียวนึงเอามาให้ในไข่
เฮ้ย
ใส่เอาใส่ผ้าติบขาวไว้ที่พักก็ได้
ก็บอกบอกตายมาแต่มือเขาอ่ะ
ที่พันเรานี่ว่าที่พัน
อิหยังสิพัน
มาเดือดมาพูด
น้ำแม่น้
น้ำแม่อันน้ำแม่
หากะหูมือถ้าแม่เขาตายก็ตายเลยลูกเอ้ย
โอ้
จะให้เอามาให้แม่ใหญ่
ำดู
เอามาให้แม่ขอบใจเด้อสบายดีปะลุงก่อนลูกหล่ะสบายดี
พุ่งเอาคาง
นี่นะกล้องอีแม่ได้นี่นะสบายดีลูกของอีแม่
โผดู
โอ้ย
โผโอ้ยเตะได้จักบาท
กินตัวไหน
กินบ่นี่
ตัวไหนกินสิบ่
จะได้อาบน้ำอยู่ข้างนอกมัน
เมื่อบ่สแลบก็บ่นอนเลยเรียบร้อย
อาบเลย
ครับรถข้าวตะกี้นั้นมันมีมีซุ่มมันซุ่มเพื่องนะ
เอาลูก
น้ำในนี่นะเขาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ทอดเขาเลย
สิไหน
อืมบ่จินบ่จิน
อย่าเห็นนะได้สะลูก
ล่มไปแล้วก็ยัง
มันนั่นเนาะมันนั่นนะแม่เนาะบักหลายจะเห็นนะได้ฮะโนดอยู่ใช้ลูกโนดอยู่ใช้
จะใส่กระตุนอีร้อยนะมาคืนเด้อ
สัญญาณลูก
ใช้ตุนอีร้อยเด้
เมื่อเที่ยงเมื่อเฮือนเขาจังเบิ่งเนาะลูกเนาะ
ร้อยมากระตุนมันเด้อร้อยเด้อ
ใช้ตุ่นไอ้ร้อยเด้ตุ่นไอ้ร้อยอยู่ใช้ลูกอยู่ห้วนทำไว้ในใช้ลูก
ห้วน
มันหูจักเด้อว่าอยู่ห้วน
ทำนะไว้ในใช้อยู่เฮือนน่ะ
อยู่หวนมัน
ดอกเงินนอนเลย
จะไปเลยได้
มาคักแล้ว
เบิ่งไทยไปบ่ได้พุดคุ้มมักโม่แท้ๆล่ะ
นอนเลยบ่
แต่ว่านอนเลยนอนเลย
เอามาได้จุก
อ้าวหมอผู้ย่านหมูบ่เอาโจกมา
แล้วจุกข่อยมันคนก็ใช้เหรอจุกตัวนั้นคนนี้คุณ
จุก
แรกข้าวสารทำยังเป็น
จ้ากู
แต่บ่สิ
ข้าวเก่า
โง่
ไปตีกันคือบ่าวบอยเว้านะเนาะ
อะไรนี่
ยังเป็นข้าวเก่าเลย
ไม่จะน้อยกว่าจิมมาเห็ดบักโม่มากินแต่ข้าวกู
ว่าเฮาเฮาก็เฮ็ดซีบ่ซีบ่
<coughs> ขาเบิดว่าซั่นเนาะอืม
อ๋อ
อ๋อใช้บ่วงเฮ้ย
เฮาก็นึก เฮาก็นึกมายามเช้าเนาะ
<coughs> เอาบ่วงมาจากคัน บ่
ไปเอา
เก็บภาพเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้ะ
บัดนัวแกดีตั้งเข้มโม
แซ่บๆลาบเนื้อมาเพียคมๆพี่น้องเอ้ยต้มแซ่บ
อะไรเฮ้ย คุณสีน้ำปลาหรือเปล่า
สดร้อนๆยามหนาวพี่น้อง
ไปมากองน้ำ
ซุ่มแซวกันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนพู้นแหละเนาะ
แม่ถ้าแม่มากองจะเหียนเฮานี่
เจ้าเผ็ดเข้มนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำที่ชมเด้อพี่น้องเด้อ
คอยแล้วเห็ด น้ำปลา